วันเดียวเกิด2ครั้งเจ้าหน้าที่เล่านาทีระทึกหนุ่มถอดเสื้อนอนขวางบนรางรถไฟชุมทางหาดใหญ่ จนต้องมีการแจ้งรปภ.ให้มาช่วยจับตัวพร้อมเตือนอย่าหาทำ วันที่ 21 มีนาคม 2568 ผู้สื่อข่าว รายงานถึงเหตุการณ์ที่มีคนมานอนขวางรางรถไฟ บริเวณสถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อวานนี้ 20 มีนาคม 2 เหตุการณ์โดยเหตุการณ์แรกเกิดขึ้นเมื่อเวลา 13:30 น.มีชายคนหนึ่งไปนอนขวางรางรถไฟ ซึ่งเป็นทางรถไฟที่จะเข้าไปยังโรงจอดรถไฟทำให้หัวรถจาก2คันที่กำลังเข้าออกต้องหยุด และต้องวิทยุแจ้งรปภ.ให้มาช่วยพาตัวออกไป ส่วนอีกเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลา 17:50 น.มีชายคนหนึ่งไปนอนอยู่บนรางรถไฟก่อนถึงสะพานกัลยาณมิตรตลาดสดหาดใหญ่ ทำให้ขบวนรถไฟที่ 32 ชุมทางหาดใหญ่กรุงเทพพิวัตรที่กำลังออกจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ ต้องหยุดรอให้ชายคนนี้ลุกขึ้นเดินออกไปซึ่งทั้งสองเหตุการณ์เป็นไปได้ว่าสาเหตุที่ชายทั้งสองคนมานอนขวางรางรถไฟอาจจะมาจากเมายาหรืออาจจะมาจากอาการป่วยทางจิตล่าสุดวันที่ 21 มีนาคม 68 ทีมข่าวได้ลงพื้นที่สอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนายสิทธิโชคผาดผ่อง หรือจ๊อบช่างเครื่องแขวงสารวัตรรถจักรใหญ่ ซึ่งเป็นคนถ่ายคลิปเหตุการณ์ชายคนแรกที่มานอนขอวางรางรถไฟ โดยเล่าว่าตอนนั้นได้นำขบวนรถไฟ 452 สุไหงโกลกนครศรีธรรมราชมาถึงสถานีรถไฟหาดใหญ่ และตัดหัวรถจักรเพื่อให้หัวรถจักรอีกหัวทำขบวนต่อไปยังสถานีรถไฟนครศรีธรรมราชปรากฏว่าได้มีชายคนนี้มานอนขวางรางรถไฟจึงบีบแตรเตือน และเขาลุกขึ้นเดินไปนอนขวางรางรถไฟที่มีหัวรถจักรอีกหัววิ่งมาจนต้องหยุดและวิทยุเรียกรปภ.มาพาตัวออกไปแต่ว่าชายคนนี้พยายามวิ่งหนี และตะคอกใส่สุดท้ายแล้วก็พาตัวไปควบคุมสติอารมณ์ที่สถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ เหตุการณ์คนมานอนขวางรางรถไฟแบบนี้เจอไม่บ่อยส่วนใหญ่ จะเป็นแบบรถจักรยานยนต์ขับตัดหน้า และเตือนว่าอย่าทำเพราะบางที่อาจจะไม่โชคดีแบบนี้บางทีรถไฟก็หยุดไม่ทัน ส่วนอีกเหตุการณ์ทราบว่าเกิดขึ้นช่วงเย็นกับขบวน 32 ก็มีชายมานอนขวางรางรถไฟ เช่นกันก่อนที่จะลุกขึ้นเดินออกไปและทำขบวนต่อได้ ทั้งยังเล่าอีกว่ารถไฟท้องถิ่นที่ 452 สุไหงโกลกนครศรีธรรมราชหัวรถจักรที่ลากจูงขบวนนี้กำลังขับเข้าโรงจอด และหัวรถจักรอีกหัวกำลังออกไปทำขบวนเดินทางไปยังปลายทางสถานีรถไฟนครศรีธรรมราช ทีแรกชายคนนี้ไปนอนถอดเสื้อขวางรางรถไฟก่อนพขร.จึงเปิดหวูดเตือนก่อนลุกขึ้นสวมเสื้อเดินไปยังรางรถไฟอีกราง และนั่งขวางบนราง จากนั้นก็นอนราบไปตามรางรถไฟจนหัวรถจักรที่กำลังผ่านมาต้องจอด และเปิดหวูดเตือนทำให้ชายคนนี้ลุกขึ้น และเดินไปยืนชี้มือเหมือนจะพูดกับพขร.แต่เหตุการณ์นี้จบลงด้วยดีเพราะหลังเกิดเหตุทางพขร.ได้วิทยุแจ้งไปยังรปภ.ให้มาช่วยพาชายคนนี้ออกไปไม่มีใครเคยเห็นหน้าชายคนนี้มาก่อน และยังไม่มีใครรู้ถึงสาเหตุว่าทำไมจึงมานั่งและนอนขวางทางรถไฟแบบนี้ เพราะหลังจากนั้นก็เดินออกไปทันที และไม่มีใครรู้ว่าเป็นใครมาจากไหน แต่อาจเป็นไปได้ว่าน่าจะมีปัญหาทางจิตหรือไม่ก็อาจจะมีเรื่องของยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย